นะครับมั่งมีเงินทองเนาะนี่เลย นะครับสวยๆนะบอลลูน
มุกแดงแล้วฟังของ
บอลลูนสวยๆนะครับ รับสั่งทำนะดู นู่นครับหมีนะ
โปรโมชั่นในงานที่ไม่เคยมีมาก่อน
หมีสวยๆ เห็นไหมพอไปไหมรับทำนะออกแบบได้นะ รับออกแบบฟรีสกรีนฟรีนะส่งฟรีนะครับนะ
ไฟตั้งติดง่ายทุกสถานที่งานปาร์ตี้งานแต่งมีใช้มุกแดงและฟางความโดดเด่นให้คุณเห็นจับเต็มทุกเทศกาล
อันนี้เป็นน้องหมีน้องหมี
เป็นห้องนอน ห้องร้านคาเฟ่สุดชิค หรือโรงแรม รีสอร์ทให้สวยได้ทุกแบบของดีจากใช้ มุกแดงเราปังขายทั่วทั้งไทยส่งฟรี เก็บเงินปลายทางสบายใจได้
สั่งได้นะครับสั่งทำได้ทำได้นะมีเป็นหมื่นแบบนะ ครับนะ
ของดีของแท้ต้องใช้มุกแดงและฟาร์มแน่นอนส่งฟรีทุกแห่งแค่โทรมาตอนนี้
เย็บกันตลอดนะครับสั่งทำได้นะครับ ออกแบบฟรีสกรีนโลโก้ฟรี นะ
สปูคิงมุกคิงมุกสปูสปู